เรามาลุยกันที่แบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์ข้อที่ 2 ข้อนี้นะครับ มีตัวนำประกอบด้วยวงปิดกลมรัศมี 15 เซนติเมตรก็คือส่วนนี้ แล้วก็ ตัวนำส่วนที่เป็นเส้นตรงก็คือส่วนที่อยู่ด้านบน โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามีกระแสไฟฟ้าไหล เข้ามาภายในตัวนำ ซึ่งมีค่ากระแสไฟฟ้า 1 แอมแปร์ ให้หาขนาดและก็ทิศทางของสนามแม่เหล็กที่จุดกึ่งกลางของวงกลมก็คือตรงตำแหน่งนี้นะครับ เอาล่ะ ถ้าเรา ต้องการที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้ อะไรคือความรู้ที่เราจะต้องมี อันดับแรกเลยก็คือ เราจะต้องย้อนกลับไปในเรื่องของการหา ขนาดและก็ทิศทางของสนามแม่เหล็ก เนื่องจากมีกระแสไฟฟ้า I ไหลในเส้นลวดตรง อันนี้เราจะคำนวณโดยใช้กฎของแอมแปร์ก็ได้ หรือกฎของบิโอซาวาก็ได้นะครับ เราก็จะได้ออกมาว่า B ของเราเนี่ยครับ มีค่าเท่ากับมิว0 I หารด้วย2 พาย d d คืออะไร d คืออะไร ก็คือระยะจากจุดนี้ครับจนถึงจุด P d ส่วน ทิศทางของสนามแม่เหล็ก เราก็ใช้กฎมือขวาเหมือนเดิมเนาะ ก็คือกำ เส้นลวดตัวนี้ครับ โดยให้นิ้วโป้งไปตามทิศของกระแสไฟฟ้า I แล้วก็ดูนิ้วเราที่ตำแหน่ง P ซึ่งห่างมาเป็นระยะ d ว่ามันกำลังจิกเข้าหรือว่าจิกออกนะครับ อันนี้คือมันกำลังเหมือนกำลังกดเข้าไปเนาะ ผมก็เลยบอกว่ามันมีสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าเนาะ อันนี้เราใช้กฎของบิโอซาวาหาหรือกฎของแอมแปร์หาก็ได้ แต่ถ้าหามาแล้วนะครับ ไม่อยากหาอีกก็จำเอานะครับ มิว0 i ส่วนด้วย2 พาย d d ก็คือระยะ จากเส้นลวดจนถึงจุดที่เราต้องการหาสนามแม่เหล็ก อันนี้คือความรู้อันหนึ่งที่เราจะต้องมี ความรู้อันที่ 2 ก็คือการหาสนามแม่เหล็ก เนื่องจากขดลวดเป็นวงกลมนะครับ ที่ตำแหน่งจุดศูนย์กลาง โดยขดลวดนี้มีรัศมีเป็น R แน่นอนครับเราก็ใช้กฎของแอมแปร์หรือบิโอซาวาเหมือนเดิม อันนี้ก็จะได้ออกมาก็คือมิว0 i ส่วนด้วย 2r เห็นไหม ต่างกันนิดเดียวครับ ฝั่งนี้ คูณหารด้วยพาย d ฝั่งนี้หารด้วย r และ ทิศทางของสนามแม่เหล็กก็เหมือนเดิมครับ ก็ใช้กฎมือขวากำเส้นลวด โดยให้นิ้วโป้งไปตามทิศทางของ I แล้วก็มองดูว่าณจุดนี้นะครับ นิ้วทั้ง 4 ของเราเนี่ยมันอยู่ในลักษณะยังไง มันพุ่งเข้าหรือพุ่งออก จากในรูปเราก็จะเห็นว่านิ้วมันกำลังพุ่งออก อันนี้เราก็บอกว่าสนามแม่เหล็กมันพุ่งออก โอเคไหมครับ อันนี้คือความรู้2อันที่เราจะใช้ในการตอบคำถามข้อที่ 2 เดี๋ยวเรามาดู ข้อนี้พร้อมๆกันเลยอ่ะเดี๋ยวขอเขียนด้านบนนี้แล้วกัน ดูส่วนไหนดีครับ ดูส่วนแรกก็คือ ส่วนของ เส้นลวดตรงก่อน เราก็ใช้กฎมือขวา ในการหาทิศของ สนามแม่เหล็กที่จุดศูนย์กลางของวงกลม แล้วก็กำเหมือนเดิมครับเนี่ยมันคือภาพเดิมเลยครับ ภาพนี้เลย copy ไปเลยนะครับ ตืดนะครับ ที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยเห็นไหมครับ หายไปไหนแล้ว <laughs> ก๊อปใหม่ <laughs> วางครับวางโอเค เรียบร้อย มันก็กำลังเป็นไงครับ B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  เนื่องจาก เส้นลวดตรงผมเขียนเป็นลายแล้วกัน อยู่ในทิศพุ่งเข้านะครับ และขนาดของมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือมิว0 i ส่วนด้วย2 พาย d เนาะอันนี้คือส่วน ที่ 1 ต่อไปส่วนที่2ครับก็คือส่วนที่เป็น วงกลม นะครับ อย่าลืมนะครับว่ากระแสไฟฟ้ามันก็ยังคงไหลเข้ามาในส่วนของวงกลมด้วยไหลในทิศนี้นะครับ นี่คือ I เราก็ให้นิ้วทั้ง 4 ไปตามทิศทางการไหลของ กระแส เรา copy ไป นิ้วมันต้องไปด้านนี้ใช่ไหม โอเคนะครับ เราพยายามมองดูครับว่าที่ตำแหน่งตรงนี้ครับเนี่ย นิ้วทั้ง 4 ของเรามันเป็นยังไง ก็ปรากฏว่านิ้วทั้ง 4 ของเรามัน พุ่งเข้าเหมือนกันนะครับ B เนื่องจาก circle ตัวนี้ครับ ก็พุ่งเข้า และขนาดของมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขนาดของมันก็คือมิว0 i ส่วนด้วย 2r จะเห็นว่า มันพุ่งเข้าทั้งคู่ที่ตำแหน่งจุดศูนย์กลางของวงกลม ดังนั้น B รวม ที่เกิดขึ้นก็เอามารวมกัน นะครับ B ที่จุดศูนย์กลางของวงกลมก็เกิดจากการเอา B ที่เป็น ในส่วนของเส้นตรงครับบวกกับ B ในส่วนของ ที่เป็นวงกลมมารวมกัน อันแรกก็คือ มิว0 i ส่วนด้วย2 พาย d เขียนบ่อยๆจะได้จำได้ อันที่ 2 ก็คือ มิว0 i ส่วนด้วย 2r อันนี้ผมก็ดึงตัวร่วมออกไปก็คือมิว0 i ส่วน 2 อันนี้ก็เป็น 1 ส่วนพาย d บวก 1 ส่วน r ดึงอะไรได้อีก แต่เผอิญว่าข้อนี้ครับ เราสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตำแหน่งของ d ที่ d ก็คือวัดจาก หาเส้นลวดตรงมาถึง จุดศูนย์กลางของวงกลม มันเท่ากันกับรัศมีพอดีเลย ก็คือ d เท่ากับ r ข้อนี้ครับ d เท่ากับ r 2 ตัวนี้เท่ากัน 2 ตัวนี้เท่ากัน ดังนั้น ผมก็ดึงตัวร่วมออกไปได้อีกก็คือให้เป็นตัว r แล้วกัน ตัวนี้ก็ถูกดึงออกไป เนาะ ฝั่งนี้ก็เหลือเป็น 1 อย่างเดียว โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็น่าจะ หาค่าได้แล้ว เราก็แทนค่า ลงมาได้เลย เดี๋ยวเรามาแทนค่าเพื่อหาค่า b กัน b ของผม ตืดอันนี้ลบออกแล้วกัน เปลี่ยนสีให้เป็นสีเดียวกัน เพื่ออะไรนะครับ เพื่อ ความสบายใจนะครับ ค่ามิวศูนย์นะครับมิวศูนย์คือ 4 พายคูณ 10 กำลัง ลบ 7 นะครับ กระแสไฟฟ้าในข้อนี้ก็คือ 1 แอมแปร์ คูณกับ 2 รัศมีของวงกลมก็คือ 15 เซนติเมตร 0.15 เมตร อย่าลืมเปลี่ยนหน่วย อันนี้ก็เป็น 1 ส่วนพายบวก 1 ธรรมดา นะครับ หน้าที่ของเราก็คือกดแค่เครื่องคิดเลขก็จะได้คำตอบออกมาก็คือ 5.52 คูณ 10 กำลังลบ 6 หน่วยของ B นะครับ ก็คือเป็น เทสลา ข้อนี้บอกทั้งขนาดและทิศทาง ทิศทางก็คือพุ่งเข้าไปหมดเลยนะครับ พุ่งเข้าเสริมกันนะครับ ข้อนี้สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเสริมกันนะครับ เนาะ ข้อนี้ก็น่าจะพอ เข้าใจแล้วก็น่าจะสามารถทำได้ ผมมีอีกข้อหนึ่งที่จริงผมเฉลยไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นคือทำคลิปออนไลน์เนาะก็ แอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ระบบต่างๆ มันอาจจะไม่ดีเท่าทุกวันนี้ มันอาจจะมีเสียงแทรกเยอะนะครับ ก็เลยทำใหม่ <laughs> ขยันนะครับ ข้อนี้ครับก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวที่ต่างกันก็คือระยะ D กับระยะ R ไม่เท่ากัน เขาให้หาขนาดแล้วก็ทิศทางของ I1 I1 คืออยู่ตรงนี้เนาะที่ไหลเข้าไปในเส้นลวดยาวตรง แต่เราไม่รู้ว่ามันไหลจากซ้ายไปขวาหรือว่าจากขวาไปซ้าย แต่เงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นณจุดศูนย์กลางของวงกลมตรงนี้รวมกันแล้วจะต้องมีค่าเป็น0โอเค หมายความว่าสมมติว่าผมมองว่าตัวนี้เป็น B1 แล้วก็เส้นลวดวงกลมตรงนี้เป็น B2 เงื่อนไขที่โจทย์บอกมาก็คือ B1 บวกกับ B2 จะต้องเป็น 0 อันนี้คือเงื่อนไข พอบอกเงื่อนไขมาแล้วสิ่งที่โจทย์ถามหาคือหาอะไรครับ หา I1 นะครับ โอเค เรามาดูที่ B2 กันก่อน เพราะว่าเรามีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ B2 เราก็ใช้กฎมือขวาเหมือนเดิม เดี๋ยวกลับไปเอามือขวามาสิ Copy มือขวามา <laughs> เพจมือขวา โอเค ไปทิศเดียวกันหรือยังครับทิศเดียวกันแล้วนะครับเอาวางไว้ข้างล่างก็ได้ จะได้ไม่บังนะครับ ข้อนี้ครับเราก็จะเห็นว่าสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนื่องจากเส้นลวดเป็นวงกลมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยจะพุ่งออกนะครับ พุ่งออก พุ่งออก อันนี้พุ่งออกเขียนไว้ พุ่งออกบวกกับอะไรแล้วจะได้ศูนย์แน่นอนครับ จะต้องบวกกับ B1 ที่มันพุ่งเข้า มันถึงจะได้ศูนย์ถ้าพุ่งเข้าเดี๋ยวเราลองมาวางมือดูครับว่าทิศทางการไหลของกระแสมันควรจะเป็นแบบไหน ถ้าวางแบบนี้แบบเดียวกันกับวงกลมเนี่ย มันก็จะพุ่งออกเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ได้เป็นศูนย์แน่นอน ดังนั้นเราต้องกลับเงี้ยแบบนี้นะครับโอเค จะเห็นนิ้วทั้ง 4 สมมุติว่านิ้วเราใหญ่ๆมากๆครับ มาจิกตรงตำแหน่งจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยครับ มันต้องให้พุ่งเข้าเนาะ ข้อนี้เราหาได้แล้วนะครับว่าทิศของกระแสไฟฟ้าทิศต้องจากด้านไหนไปด้านไหนขวาไปซ้าย ก็คือกระแสไฟฟ้าไปด้านนี้นะครับ โอเค เราหาทิศได้แล้วต่อไปเราค่อยหาขนาดทีหลัง จากความรู้เดิมของเรานะครับ B2 เนี่ยเป็น สนามแม่เหล็กที่เกิดจากเส้นลวดกลมนะครับ เส้นลวดกลมเนี่ย เราทราบว่าสูตรของมันก็คือมิวศูนย์เขียนไม่สวยสักทีนะครับ มิวศูนย์ I 2ส่วนด้วย 2R เนาะ แล้วก็บวกกับ B1 เป็นเส้นลวดตรงมันก็คือ มิวศูนย์ I 1ส่วนด้วย2 พาย d นะครับ2 พาย d อันนี้บวกกันแล้วเป็น 0 ข้อนี้เขาให้หาอะไรเอ่ย หา I 1ก็คือตัวนี้ โอเค ถ้าหา I 1ผมก็จะย้ายพจน์นี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง พจน์นี้นะครับ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้ออกมาเท่ากับลบ มิวศูนย์ I 2ส่วนด้วย 2R ส่วนฝั่งนี้ก็ เหลือตัวเดิมเนาะ ก๊อปปี้ลงมา จากจุดนี้นะครับ ซ้ายมือขวามือเหมือนกันตัดได้มิวศูนย์ตัดมิวศูนย์ 2ตัด2 I 1ของผมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ I 2 พาย d ส่วนด้วย ลบ I 2คูณกับพาย d หารด้วย r เห็นไหมครับว่า คำตอบที่เราได้มาเนี่ยครับ ทิศทางของกระแส I 1กับ I 2จะสวนทางกัน ซึ่งก็สอดคล้องกับรูปด้านบนที่ผมทำให้ดู นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นคำตอบเรียบร้อยแล้วว่ากระแสไฟฟ้า I 2ของเส้นลวดเนี่ย ตรงจะต้องมีทิศตรงกันข้ามกับ เส้นลวดที่เป็นวงกลม และก็ขนาดของมันก็มีค่าเท่ากับลบ I 2 พาย d ส่วน r อันนี้รวมกันแล้วเนี่ยจะทำให้สนามแม่เหล็กที่จุดศูนย์กลางของวงกลมมีค่าเป็น0ด้วยเนาะ